นะ สวัสดีครับผม อยู่กับ ช่องนาย Num Tractor ครับ วันนี้พามาดู รถขุดค่าย KOBELCO นะครับ sk04 นะครับตัวนี้เป็น sk04 เป็นตัวร้อยนะครับไม่มีเทอร์โบ นะครับ เสียอุ้ย ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบ ใช้เครื่อง 4BD นะครับตัวนี้ ใช้เครื่อง 4BD แต่ถ้าเป็นตัว120ก็จะใช้เครื่อง 4BD 1T เทอร์โบนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเทอร์โบ เป็นลูกผสม สังเกตดูหัวเก๋ง ของเขาปกติก็จะเป็นหัวเก๋ง เหลี่ยมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นหัวเก๋ง น่าจะเอาหัวเก๋งนอกมาใส่นะครับ ดู การทำงานของ เจ้า04ครับตัวนี้เป็นรถร้อย บุ้งกีก็ประมาณ 0.4 นะครับตัวนี้บุ้งกีเล็กๆ โอ้ทำงาน คล่องนะครับ รถคันนี้อายุอานามก็นู่นแหละครับปลาก็30 ปีนะครับ ไดแท็กก็ประมาณ50 เซนนะครับตัวเดินก็ไฮดัส มากับรถ เดินไฮดัส ดูปูมอาร์มก็ ยังไม่มีรอยปะอะไรนะครับก็ยังสวยดีนะครับ ไป ซีรีส์500ดูการลอกหน้าดิน โอ้ ดินเหลืออีกเป็น100-200 เที่ยวนะ บุ้งกีก็ไม่ใหญ่ ก็พอดีสมกับตัวรถ เนาะ ปิดแอร์แล้ว นี่ก็ น่าจะเป็น ล็อกกี้นะครับล็อกกี้ น่าจะ195 SK100 นี่ก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ ไฟฟ้านี่ไม่มีนะครับไฟฟ้า อย่าถามถึงครับรุ่นนี้ไฟฟ้าไม่มีอยู่แล้ว กวนก็มีนิดหน่อยครับก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้ดินสวยนะครับนี่ ค่าเที่ยวดินแถวนี้ก็ค่าเที่ยวประมาณ180 บาทนะครับ180 บาทพร้อมดัน ไม่มีโบ โอ้หัวเก๋งนี่สวยนะครับหัวเก๋งอันนี้ ใส่ดินก็6-7 ตักครับออกตัว ฟันแหลมพิษนะครับฟันสีฟัน ไม่มีโบ รถรุ่นนี้ถ้าเก่านอกราคาก็จะอยู่ประมาณ เก่านอกนะครับเก่านอกก็เฉียดล้านมาเลยนะครับราคา ถ้าเก่าไทยราคาก็จะอยู่ประมาณ50-60ครับ60 หมื่นครับ ถ้าเก่าไทย ถ้าเก่านอกราคาก็เฉียดล้านนะครับ ว่าเป็นรถที่แข็งแกร่งนะครับสำหรับค่าย KOBELCO สำหรับตัวมาร์คทูนะครับ เสียงเครื่องก็ยังนิ่มอยู่นะครับเสียงเครื่องก็ยังแน่นอยู่ ทีมงานเสียหมิง ทีมงานนี้ล็อกกี้เยอะนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานยังมีราคาอยู่แล้วก็ยังเป็นที่นิยมนะครับแถวภาคอีสาน สำหรับตัว04นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพี่ของ Mark 1นะครับ แล้วก็จะมา Mark 2นะครับ Mark 2แล้วก็จะ Mark 2ก็จะมี2ตัวนะครับมีตัว100แล้วก็ตัว120นะครับถ้าตัว120ก็จะเป็น045นะครับแต่ตัว Mark 2ก็ตัวนี้ก็จะเป็น sk04 นะครับต่างกันที่ไม่มีโบนะครับ แต่ใช้เครื่องยูสุเหมือนกันนะครับ ไม่มีโบ ออกตัวล็อกกี้ มา ไปมาเสียที นี่ก็รถเสียเทครับ อันนี้น่าจะ210ออกมาจากอู สอการช่าง จักเที่ยวแล้วลูกพี่
8เที่ยว
8เที่ยว
ครับผม
รถ210จีเนี่ย
210
HO 7D บ่นี่
8 7
ฮะ JO 8
เออเดี๋ยว
โอ้หมานเด้อมื้อนี้ไหม
แน่อยู่
ไอ้แน่อยู่หลังจากที่มาได้ออกว่าโดน
แม่นแกการเข้ามานี่แม่นเลย
<laughs> เออ
เนี่ยเขาจะดอก
เออ
ก็ได้อยู่ได้กินนี่ละ
พอได้อยู่ได้กิน
ก็ได้หลายดอกครับรถหกล้อ
ฮะ
ไม่หลายดอกครับรถดำ ก็ได้อยู่ได้กินคือเขาอันละ
เอ้ยบอกคือแล้ว
ต้องได้ก็
ฮะ
ต้องนมพระทั่วจี
Num Tractor Num Tractor
โอ้
ติดตามเด้อติดตามไปเด้อ
ติดตามตัวติดตามอยู่มันเลื่อม
เออ ฮะ
ติดตามอยู่มันเลื่อมมา
เห็นบ่
เห็น
เจ้ ตกใจตกใจ โอ้ แต่โก้เร็วเนาะ ตักเร็วเลยเนาะ อันนี้ใช้เครื่อง KO8 นะครับคันนี้ ไปออกตัว อันนี้น่าจะ195นะครับคันนี้ โอ้ เร็วเร็วเร็ว ดูไม่มีโหลดนะครับ รถก็ สภาพสวยมาก ไม่มีเยิ้มนะครับบูม กระบอกยกกระบอกอาร์มีไม่มีเยิ้ม ยังนิ่งๆอยู่ ฟันก็ใช้ฟันปีศาจ สี่ฟัน โอ้โซ่ใหม่นะครับดูช่วงล่าง น่าจะเปลี่ยนโซ่มาใหม่นะครับ โอ้ แดดออกแล้วพี่น้องเนี่ย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับช่องนาย Num Tractor นะครับรับชมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ดูการตัก ดูการลอกหน้าดินนะครับก็ลอกได้ถือว่าฝีมือนะครับคนขับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ